ช่วงนี้ค่ะชวนกันไปจิบกาแฟแลเขานางหงส์กับหนุ่มช่างภาพอิสระทิ้งงานในภูเก็ตกลับบ้านเกิดเปิดร้านกาแฟแบบมินิมอลค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้รายงานว่าที่ริมถนนสายนบปริงน้ำตกสองแพรกบริเวณบ้านโรงกวงค่ะหมู่ที่ 8 ตำบลนบปริงอำเภอเมืองพังงา มีร้านกาแฟเล็กๆสไตล์มินิมอลชื่อร้านซีดคาเฟ่ค่ะซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่พบว่าบรรยากาศวิวทิวทัศน์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโดยร้านอยู่ในพื้นที่ของสีเขียวของต้นไม้และพืชผักพื้นบ้านทางทิศตะวันออกของร้านเป็นวิวที่มองผ่านสวนปาล์มน้ำมันไกลไปก็จะเห็นของทิวเขาลูกหนึ่งที่มองดูคล้ายกับผู้หญิงนอนตะแคงยาวอยู่ค่ะ นั่นก็คือเขานางหงส์ที่เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดพังงาค่ะ
นายศักดาเครือทองอายุ 45 ปีเจ้าของร้านก็ได้เล่าว่าตนเองและแฟนเป็นชาวจังหวัดพังงา เมื่อก่อนตนเองทำงานเป็นช่างภาพอิสระรับงานถ่ายภาพฟรีแลนซ์ทั่วไปในจังหวัดภูเก็ต ส่วนแฟนทำงานโรงแรมซึ่งทำมานานหลายปีจนรู้สึกเบื่อกับการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ ประกอบกับครอบครัวแฟนมีที่ดินอยู่ในพื้นที่ทางขึ้นน้ำตกสองแพรก ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางการผจญภัยชื่อดังของจังหวัดพังงา เมื่อมาดูสถานที่แล้วก็ชอบเป็นอย่างมากครับ จึงตัดสินใจกลับมาบ้านเกิดมาพัฒนาพื้นที่ทำร้านกาแฟเล็กๆ ปลูกพืชผักสวนครัว
โดยทางร้านค่ะได้จำหน่ายกาแฟสดหลากหลายเมนูที่มีรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็มีขนมเบเกอรี่ก็ทำเองในครอบครัวและยังมีอาหารตามสั่งไว้คอยบริการแถมด้วยบริการเต็นท์จุดกางเต็นท์ที่พักคืนไว้ให้คนที่อยากมาพักคืนค่ะโดยเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกในตอนเช้าสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมไปที่คุณต้อมที่หมายเลขโทรศัพท์ 0653526288 ค่ะ